ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียหยวนติดภารกิจมาดึกมากๆ แต่อย่าลืมกันนะครับ มาดูมาฟังวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ แอด igaz เก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้ามาก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ช่วงนี้เฮียหยวน ช่วงปลายปีงานเยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่างมาทำคลิปให้เลย ถ้าว่างหรือสะดวกวันไหนก็จะรีบมาทำคลิป แนววิเคราะห์และสรุปแนวทางไว้ให้นะครับ ในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวย แต่ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี ยังมีการให้ทีเด็ด แนวทางกันอย่างทุกวัน มีบอลไลฟ์สด และสเต็ป วี ไอ พี แจกให้ทุกวันในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน มาครับมา มาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี ไอ พี ครับ ครับ วันนี้เป็นศึกสำคัญ นัดกลางสัปดาห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไลป์ซิกเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามเรดบูลอารีนาเตะเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรา ราคาหน้าเสือเป็นทางไลป์ซิกต่อที่ราคาเสมอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับหนึ่งมีเก้าคะแนน ส่วนไลป์ซิกอยู่อันดับสามมีเก้าคะแนน กลุ่มนี้ยังมีโอกาสเข้ารอบทั้งสามกลุ่มทั้งแมนยู ปารีสแซงต์แชร์แมง และก็ไลป์ซิก มาดูการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นของไลป์ซิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ วันนี้ไลป์ซิกเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พวกเขาไม่มีอะไรจำเป็นแล้วนะครับสำหรับนัดนี้มีเท่าไหร่ใส่เต็มได้แน่นอนสำหรับไลป์ซิก ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องยอมรับนะครับว่ากุนชาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากสามนัดหลังสุดพวกเขาทำผลงานชนะรวด วันนี้มาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยมีสองประสานในแดนหน้ากรีนวูดและแรชฟอร์ด บรูโน่มาติดบ็อกบา ถือว่าแมนยูวันนี้มาในตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดของพวกเขา แม้ว่าคาวานี่จะเป็นจะมีอาการบาดเจ็บ แต่พวกเขาก็ยังถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ มาดูสถิติการพบกันนัดล่าสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะไลป์ซิกในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ ห้าประตูต่อศูนย์ในนัดแรกที่เจอกันในกลุ่ม S ส่วนฟอร์มการเล่น สาม นัดหลังสุดของไลป์ซิกเสมอบาเยิร์น สามสาม ชนะบูซอเซฟ สี่สาม แล้วก็ชนะแอมเบเนีย สองหนึ่ง สาม นัดหลังสุดไลป์ซิกเสมอ หนึ่ง แล้วก็ชนะ สอง ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม นัดหลังสุด พวกเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ชนะเวสต์แฮม ชนะเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะโดนใบแดง สามนัดหลังสุดพวกเขาชนะ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ถ้าเทียบฟอร์มแล้วไลป์ซิกดูดีกว่า แต่ด้วยศักยภาพทีม ความเจนจัดของนักเตะ ชั้นยอดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และตารางคะแนนที่บีบให้พวกเขาจำเป็นต้องมีคะแนนด้วยกันทั้งคู่ แมนยูมักจะทำผลงานได้ดีในการเล่นบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดลอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆ ชัดๆ กันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H เป็นการเจอกันของไลป์ซิกเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์ และสรุปไว้ข้างต้นเห็นได้ชัดนะครับ วันนี้เฮียหยวนชอบและสนใจแนวทางในการลงทุนให้กดลองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า หรือราคาเสมอควบครึ่ง เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ เฮียหยวนมองว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่แพ้ และจะมีแต้มอย่างน้อยหนึ่งแต้มกับโอลด์แทรฟฟอร์ด ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามบริเวณด้านล่างเพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิป สมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี ไอ พี ครับ คิดถึงการลงทุน คิดถึงเฮียหยวนนะครับ ทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้าน เกมกีฬาคาสิโนที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้ามาก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนมาครับมามาอยู่ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี ไปด้วยกัน ช่วงเดือนธันวาเฮียหยวนจัดหนักจัดเต็มให้ทุกท่านในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี วันนี้เฮียหยวนฝากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า หรือราคาเสมอควบครึ่งไว้เป็นแนวทาง ชอบก็จัดไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ พรุ่งนี้จะมาละจะมาสรุปผลให้กันอีกที อยู่ลุ้นอยู่เชียร์ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ